สวัสดีค่ะอ้อมจากก้าวหน้าดีไซน์โฮมนะคะ
แกรนมาก
บ้านน็อกดาวน์ที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ ของเราบ้านน็อกดาวน์นะคะ สร้างอยู่ที่โรงงานจังหวัดปทุมธานีนะคะ พื้นที่กว่า 3 ไร่นะคะ เส้นถนน 346 ค่ะ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าเรามีถึงเชียงใหม่นะคะ จนถึงภาคใต้ภูเก็ตสุราษฎร์ก็เคยยกไปส่งนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นข้อดีของเรานะคะ มีคร่าวๆประมาณ 7 ข้อนะคะ งบประมาณนะคะ ประหยัดงบประมาณการก่อสร้างค่ะ เริ่มต้นตารางเมตรละ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดีไซน์ออกแบบ 3D ทุกอย่างให้ฟรีนะคะ เห็น 3D ก่อนสร้างจริงค่ะ บ้านสร้างเสร็จไวนะคะ ภายใน 2-3 เดือนก็ได้บ้านแล้วนะคะ งานดีไซน์แตกต่างจากบ้านน็อกดาวน์ทั่วไปค่ะ เดี๋ยวหน้าต่อๆไปจะโชว์ผลงานให้ดูนะคะ แตกต่างจากที่อื่นแน่นอนค่ะ ความแข็งแรงนะคะ 50 ปีขึ้นไปค่ะ บ้านน็อกดาวน์จากก้าวหน้าดีไซน์โฮมสามารถยื่นขออนุญาตก่อสร้างด้วยนะคะ และเป็นบริษัทบ้านน็อกดาวน์ที่ทางธนาคารนะคะ ทุกธนาคารเลยปล่อยสินเชื่อให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามองว่าเป็นบ้านที่พักอาศัยอยู่ได้จริงนะคะ อายุ 50 ปีขึ้นไปค่ะ ดูแลแบบ one stop service ค่ะ ของเราก็จัด landscape นะคะ ถมที่ลงเข็มให้ด้วยนะคะทำฐานรากล้อมรั้วกันกำแพงปูนให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างภาพผลงานร้านค้าร้านคาเฟ่ค่ะ ลูกค้าสำหรับเป็นพื้นที่เช่าก็เหมาะนะคะ เช่า 5 ปี 10 ปี สามารถยกไปวางได้นะคะ ครบสัญญาเช่าเราย้ายให้ได้ด้วยนะคะ ภาพตัวอย่างผลงานค่ะ อันนี้จะเป็นพูลวิลล่ารีสอร์ทนะคะ ของเราทำระบบตัวสระว่ายน้ำให้ลูกค้าด้วยนะคะ รูปภาพนี้เป็นสระว่ายน้ำแบบไฟเบอร์กลาสค่ะ ที่เขาใหญ่นะคะหลังนี้ เต็มทุกคืนนะคะ ลูกค้าบอกว่า 2 ปีคืนทุนแล้วนะคะสำหรับ The O2 เขาใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นรูปแบบพื้นที่เช่านะคะ คุณหมอเช่าพื้นที่อยู่ที่บางปะกงค่ะ เช่า 10 ปีนะคะ เป็นคลินิกทันตกรรมค่ะนะคะ ปกติถ้าสร้างคสลทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ 17 ล้านนะคะ เอาแบบตัวนี้มาให้เราสร้างอ้อมสร้างอยู่ที่ 7 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ พร้อมงานระบบห้องคลีนรูมนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างลงเข็มนะคะ ฐานราก I22 I18 นะคะ ลงเข็มให้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นรูปแบบโครงสร้างเหล็กทั้งหมดนะคะ วัสดุแล้วก็การตกแต่งผนังนะคะ รูปแบบการทำงานค่ะ เวลายกไปส่งนะคะ ก็จะไปเป็นรถ6ล้อแบบนี้ค่ะ หรือถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบเหมือนที่พี่พบนะคะ ผู้ชายน้ำเดินแนะนำลูกค้าให้นะคะอธิกรมทางหลวงนะคะ บ้านเขาก็จะเป็นพื้นที่เช่าพื้นที่ในหมู่บ้านนะคะ เป็นพื้นที่ข้างบ้านว่างอย่างเงี้ยค่ะ รถ6ล้อเข้าไม่ได้หมู่บ้านไม่อนุญาตนะคะ เราก็เอาไปส่งได้นะคะ ก็คือแฟลตหน้างานเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้บ้านน็อกดาวน์นะคะก้าวหน้าดีไซน์โฮมสามารถสร้าง 3 ชั้นได้แล้วนะคะ เป็นหลังนี้ค่ะ พื้นที่ 780 ตารางเมตรนะคะไซต์งานอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ค่ะ 3 ชั้นมีสระว่ายน้ำในบ้านนะคะ หลังนี้คือบ้านโครงสร้างเหล็กบ้านน็อกดาวน์ต้านทานแผ่นดินไหวนะคะ แล้วก็มีระบบ smart home ด้วยนะคะ สั่งการด้วยเสียง มีโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะ ของพี่องุ่นนะคะ อันนี้จะเป็น Luxury Villa แบบ 2 ชั้นนะคะ สร้างที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทุกอย่างเป็นโครงสร้างเหล็กหมดนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งวัสดุไม้เทียมหินเทียม ผนังทั้งหลังนะคะ ใช้ฉนวนกันความร้อนล็อกวูของคุณกวางค่ะ หลังคาใช้ของคุณมอสนะคะไอคอนเมทัลชีตค่ะ อันนี้เป็นรูปแบบที่เราตกแต่งให้นะคะ ก็คือจะมีการเล่น lighting นะคะ ให้เพื่อความสวยงาม รีสอร์ทเต็มทุกคืนนะคะ อันนี้จะเป็นพูลวิลล่า ผลงานตัวอย่างให้ดูนะคะ ราคาทุกอย่างรวมระบบเรียบร้อยนะคะ lighting ต่างๆ สุขภัณฑ์ห้องน้ำ อุปกรณ์ตกแต่งผนังหินเทียม ไม้เทียม terrace นะคะ รวมหมดทุกอย่างเลยค่ะ ประหยัดงบประมาณคืนทุนไวมากๆนะคะสำหรับผู้ลงทุนค่ะ ถ้าพี่ๆนะคะไปเจอนะคะ เป็น conversation starter นะคะ ก็คือมีเพื่อนนะคะมีน้องมิสแกรนด์ปทุมทำบ้านน็อคดาวน์อยู่ chapter เดียวกันนะคะ แนะนำมาได้เลยนะคะ เป็นรูปแบบบริษัทนะคะ เป็นบริษัทนะคะ ก็คือจะไม่มีการทิ้งงานหรือว่างานล่าช้านะคะ สร้างเสร็จแล้วจบในเจ้าเดียวแน่นอนค่ะ แล้วก็มีการเซ็นสัญญานะคะ จะไม่มีการงบบานปลายหรือว่าเรียกเก็บเพิ่มแน่นอนค่ะ เริ่มต้นหลังละ 300,000 บาทเท่านั้นนะคะอ้อม looking for นะคะ กลุ่มนักธุรกิจเจ้าของที่ดิน landlord นะคะ ที่มีโปรเจกต์อยากจะก่อสร้างนะคะ บ้านพักตากอากาศบ้านพักอาศัยทำรีสอร์ทพูลวิลล่าที่ต้องการประหยัดงบประมาณคืนทุนไวแนะนำให้อ้อมได้เลยค่ะ หรือจะเป็นกลุ่มพื้นที่เช่านะคะ ก็เหมาะสัญญาเช่า 5 ปี 10 ปีนะคะ อ้อมไปยกย้ายเมื่อครบสัญญาเป็นสินทรัพย์ที่ติดตามคุณไปได้ทุกที่ค่ะนะคะ Phase to listening นะคะ ก็คืออาจจะไปได้ยินว่าซื้อที่ไว้นานแล้วปล่อยรกร้างยากขึ้น เอามาให้อ้อมได้นะคะ อ้อมทำเป็นบ้านเช่าให้ก็ได้นะคะ สามารถแบบหารายได้ได้อ้อมแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะ ยังหาผู้รับเหมาสร้างบ้านไม่ได้เลย กลัวผู้รับเหมาจะทิ้งงาน อ้อมไม่เคยมีประวัติทิ้งงานนะคะ ของเราเป็นรูปแบบบริษัท มีstaff ลูกน้องทำงานอยู่ 80 คนนะคะ ไม่เคยใช้ช่างเวียนนะคะ ไม่เคยใช้ sub ค่ะ กลัวสร้างไปแล้วนะคะ งบประมาณจะบานปลาย อย่างที่บอกค่ะ ของเราไม่ได้ใช้ sub เป็น staff เราโดยตรงนะคะ ก็จะคุม cost ได้งบประมาณไม่บานปลาย และสินค้าทุกอย่างนะคะ อ้อมนำเข้าจากจีนเองนะคะ ก็คือได้ราคา คนที่ได้กำไรคุ้มมากที่สุดก็คือลูกค้านั่นเองค่ะนะคะบ้านน็อคดาวน์ไม่แข็งแรงหรอกนะคะ ไม่จริงนะคะ บ้านน็อคดาวน์ดูรูปภาพนี้นะคะ โครงเหล็กโครงทัดของอ้อม เน้นงานโครงสร้างเน้นเหล็กเป็นหลักนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำหนัก load ที่แบบหนักมากกว่าที่อื่นนะคะ เพราะว่าเราเน้นความแข็งแรงค่ะค่ะ Not match referral นะคะ ก็คือเราจะไม่รับงานต่ำกว่า 300,000นะคะ เพราะว่าราคาที่ก้าวหน้าดีไซน์โฮมให้เนี่ยเป็นราคาที่แบบคุ้มที่สุดแล้วนะคะ ไม่รับต่ำกว่า 300,000แล้วก็ไม่รับงานก่ออิฐฉาบปูนนะคะ แนะนำให้พี่ๆท่านอื่นได้เลยนะคะ แบ่งการจ่ายงานแค่ 2 งวดเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณอ้อม